สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เก้าของเก้าค่ะ วันนี้พ่อบ้านขอแสดงฝีมือทำซุปไก่สูตรฮังการี โดยคนฮังการีแท้ๆค่ะ ซุปนี้อร่อยมากค่ะ เป็นออเดิร์ฟร้อนเรียกน้ำย่อยเสิร์ฟก่อนอาหารจานหลักค่ะ ตัวซุปมีรสกลมกล่อม หอมจากผักที่ใช้ต้มนะคะ สีสวยจากแครอท วันนี้เลยมาแชร์สูตรวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นต้องเตรียมหั่นผักกันก่อนนะคะ แครอทจะหั่นเป็นท่อนตามยาวลักษณะนี้นะคะ รากพาสลีย์เราก็หั่นเป็นท่อนยาวๆเหมือนแครอทเลยค่ะ ที่เราต้องหั่นผักยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเวลาตุ๋นผักจะได้ไม่เละค่ะ สำหรับหัวเซเลอรี่และกะหล่ำปมก็หั่นครึ่งเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ เรามาดูรายละเอียดวัตถุดิบที่ใช้กันค่ะ มีแครอทหั่นท่อนยาว รากพาสลีย์ กะหล่ำปม กะหล่ำปีใบย่น ก้านและใบเซเลอรี่ค่ะ หัวเซเลอรี่ หอมใหญ่ขนาดปกติใช้แค่หัวเดียวพอนะคะ เผอิญที่บ้านมีไซส์เล็กจิ๋วมากเลยใช้สี่หัวค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกลือป่นเอาไว้ปรุงรส พริกไทยดำ โครงไก่เอาเครื่องในออกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ น้ำสะอาดสี่ลิตร เส้นหมี่ไข่ถ้าไม่มีใช้เส้นหมี่ขาวแทนก็ได้ค่ะ สำหรับรายละเอียดวัตถุดิบทั้งหมดอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำสี่ลิตรลงไปในหม้อใช้ไฟแรงในการต้มค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เราใส่โครงไก่ลงไปต้มได้เลยค่ะ ระหว่างที่ต้มอยู่เมื่อมีฟองไขมันลอยขึ้นมาให้หมั่นช้อนฟองไขมันออกนะคะ จะทำให้น้ำซุปใสขึ้น เมื่อน้ำซุปเริ่มใสให้หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ ทยอยใส่ผักทุกอย่างลงไปค่ะ เริ่มจากรากพาสลีย์ แครอท หม้ออาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ แต่พ่อบ้านบอกว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวตอนตุ๋นสักพักน้ำจะระเหยออกไปค่ะ ปริมาณน้ำก็จะลดลง ใส่หัวพาสลีย์ ปรุงรสด้วยเกลือ ทยอยใส่ทีละน้อยนะคะ หากไม่เค็มก็ค่อยใส่เพิ่มทีหลังได้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำ กะหล่ำปีใบย่น เมื่อใส่ผักลงไปหมดแล้วเราจะตุ๋นซุปด้วยไฟอ่อนค่ะ ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เอาฝาหม้อมาปิดไม่ต้องปิดสนิทนะคะ โดยใช้ไม้พายวางแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ตุ๋นน้ำซุปเราลองชิมรสดูค่ะ ถ้ายังอ่อนเค็มให้เติมเกลือส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ตุ๋นต่อให้ครบเวลานะคะ ตอนนี้น้ำซุปไก่ของเรากลิ่นหอมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ตุ๋นจนครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ปิดเตาไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะแยกแครอทและรากพาสลีย์เอาไว้ด้วยกันค่ะ เพราะเราจะใช้เสิร์ฟร่วมกับน้ำซุปนะคะ ส่วนผักที่เหลือชนิดอื่นๆตักขึ้นมาแยกต่างหากค่ะ เราไม่นำไปเสิร์ฟนะคะ น้ำซุปมีสีเหลืองทองจากสีของแครอทสวยมากเลยค่ะ โครงไก่ตักขึ้นมาแยกไว้ต่างหากค่ะ นี่ค่ะน้ำซุปไก่เดี๋ยวเราเอาไปกรองให้น้ำซุปใสขึ้นค่ะ ส่วนโครงไก่เราจะแกะเนื้อติดกระดูกออกค่ะ แครอทและรากพาสลีย์ตั้งพักไว้ค่ะ ส่วนผักที่เหลือชนิดต่างๆแยกออกมาทิ้งได้เลยค่ะ เอาน้ำซุปมากรองค่ะ น้ำซุปจะได้ใสสีสวยน่าทานค่ะ กรองน้ำซุปเสร็จแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะเนื้อไก่ออกจากโครงไก่กันค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วมาแกะเนื้อติดกระดูกโครงไก่ออกค่ะ เอาไว้เสิร์ฟกับน้ำซุปไก่นะคะ เนื้อไก่เสร็จแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำซุปสีเหลืองทองใส แครอทและรากพาสลีย์นุ่มๆ และเนื้อไก่ที่เลาะกระดูกแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำเส้นหมี่ไข่ไปต้มให้สุกค่ะ ต้มน้ำในหม้อด้วยไฟแรงให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดใส่หมี่ไข่ลงไปต้มค่ะ ใช้เวลาต้มนานประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ตอนนี้เส้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำออกแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ องค์ประกอบของน้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใส่แครอทและรากพาสลีย์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วตักเนื้อไก่ใส่จาน ตามด้วยเส้นหมี่ไข่ สุดท้ายตักน้ำซุปไก่ลงไปค่ะ ซุปไก่สูตรฮังการีอร่อย รสกลมกล่อม มีความหอมของผักชนิดต่างๆที่เรานำมาตุ๋นค่ะ ตัวน้ำซุปมีสีสวยจากสีของแครอทค่ะ เป็นออเดิร์ฟร้อน เรียกน้ำย่อยของฮังการี รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ